เฮ้ย บูมมายามแป๊บเดียว พากันโตใหญ่ฮ้าย 5 โมงเย็น ถึงเวลาย่างกลับคอก ฉลาดสุดยอดเลย เจ้าของบ่ต้องเอิ้น แหม มานี่ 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 ใหญ่เร็วมากเลย จำกันได้ไหม You สวยจังเลย ป๊าด ตัวใหญ่แฮง จากที่ 4 เดือน 5 เดือนเนาะ บ่ได้ย่างมาจอบ พากันตัวใหญ่แฮง เป็นสาวเบิดแล้ว น่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ฮัลโหลเด็กๆ บ่ได้พ้อกันโดน มาเจอกันแบบบังเอิญ เป็นสาวเบิดละ จำกันบ่ได้เลย ฮัลโหล you จำ I ได้ไหม ฉันไง จำฉันได้ไหมเนี่ย เสย ช่วงนี้ยังมีแดดอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังปล่อยเลี้ยงนำหญ้าธรรมชาติอยู่ บางส่วนก็อยู่ในคอกแหละ พู้นน่ะ งามแฮง กำลังเป็นสาว ควายแม่สาว พู้นน่ะ ตัวนั้น พู้น สองตัวหนึ่งย่างกลับคอกแล้วค่ะ พอ 5 โมงแลง บ่ต้องเอิ้นยาก ย่างมาเองเลย นี่ก็กำลังทยอยย่างไป กลับบ้านแล้ว กลับเข้าคอกแล้ว ค่ำแล้ว งามแฮงนะ สวย